ต้อนรับเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ กำลังมาเลยนะครับผม รถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน รถล่าช้ามา สี่สิบแปด นาทีนะครับ ส่วนหนึ่งศูนย์เก้าตอนนี้เพิ่งผ่านห่วงงิ้วมานะครับ ตอนนี้รถล่าช้า เจ็ดสิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็รางสามก็เป็นด่วนน้ำมันใสนะครับขบวน หกสี่สอง นครลำปางบ้านป๊อกแป๊กนะครับนี่นะครับรางสาม ซึ่งจะรอตามหลังรถท้องที่สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ กำลังมานะครับรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน วันนี้รถล่าช้ามานะครับสี่สิบกว่า หนึ่งศูนย์เก้าตอนนี้ก็เพิ่งผ่านห่วงงิ้วมานะครับถ้าจำไม่ผิด รถเสียเวลาจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบเอ็ดนาทีนะครับตอนนี้ รถจะผ่านห่วงงิ้วเนินมะกอกเขาทองนะครับ แล้วเราก็จะมาจอดอีกทีหนึ่งที่นครสวรรค์ปากน้ำโพแล้วก็มาจอดอีกทีหนึ่งที่ชุมแสง ซึ่ง รถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดก็มาแล้วนะครับ เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับกำลังมานู่นแล้วแสงไฟ จี้รถสินค้าหกสี่สองมาติดๆเลย รวมคลิปเดียวนะครับนะ นี่นะฮะรถสินค้ามาลีกับรถโดยสารแล้วเราตามหลังรถโดยสารสี่ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้าล่าช้าทุกวันนะครับ บางวันยี่สิบนาทีกว่า บางวันเนี่ยอย่างเช่นวันเนี้ย เจ็ดสิบเอ็ดนาทีนะครับนะ รถเพิ่งผ่านห่วงงิ้วมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ดูจากในเว็บการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับระบบติดตามขบวนรถ มันจะมีนะครับ นะ ที่ผมบอกว่าล่าช้านั่นแหละผมก็เอามาจากตรงนั้น สองหนึ่งหนึ่งนะครับกรุงเทพตะพานหิน รอหลีกกับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปด เมื่อหลีกกับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเสร็จแล้วเนี่ย รถไปจอดทีนึงที่วังกลางบางมูนาหอไกลนนทขบ ไปสิ้นสุดแค่ตะพานหินนะครับ ถ้าจะต่อรถไปพิจิตรพิษณุโลกเนี่ยต้องขึ้นรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับอาจจะรอนานหน่อยเพราะว่ารถเสียเวลามา เสียเวลาตรงสถานีรังสิตนะครับนะ เพิ่มมายี่สิบนาที ที่ผมดูมานะครับ รถมันล่าช้าทุกวัน ไม่รู้สาเหตุเลยว่าล่าช้าเพราะอะไรเหมือนกัน มาแล้วนะครับรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน รถไปสิ้นสุดแค่ตะพานหินนะครับรถไม่ไปต่อพิจิตรพิษณุโลกนะครับ ย้ำนะครับว่ารถคันนี้ไปสิ้นสุดแค่ตะพานหิน ถ้าผมจะนั่งสมมุติว่าผมจะนั่งไปพิจิตรพิษณุโลกอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปต่อรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ซึ่งตอนนี้หนึ่งศูนย์เก้าเพิ่งผ่านหัวงิ้วมา รถล่าช้าเจ็ดสิบเอ็ดนาทีนะครับ ซึ่งคาดการณ์นะครับว่าจะมาถึงชุมแสงเวลาประมาณสองทุ่มหนึ่งนาทีนะครับนะ มันเป็นแค่การคาดการณ์นะครับ รางสามเนี่ยก็ได้อัลสตอม สี่หนึ่งสามเจ็ด ทางขบวนมานะครับอยู่ทางนู้น เดินไปไม่ได้นะครับแต่เห็นหัว นี่นะครับ ทางนู้นก็เป็นรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ กำลังมานะครับรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน จันทร์ถึงพฤหัสจะลงสามขบวนนะครับคือรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่ง รถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปด และรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าอ่ะจันทร์ถึงศุกร์อ่ะ แล้วก็ เฮ้ย จันทร์ถึงพฤหัสแล้วกันอ่ะแล้วก็วันศุกร์เนี่ยจะเป็นการถ่ายขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งนะครับอ่า โอเคมาแล้ว รถธรรมดาของใครหลายๆคน ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า รถล่าช้าเนี่ยมันเจอบ่อยอยู่แล้ว ทุกขบวนต้องเจอครับไม่ใช่ว่าไม่เจอไม่ได้ บางทีตามเวลาช้าแค่หนึ่งนาทีสองนาทีสี่นาที แต่สองหนึ่งหนึ่งตอนนี้เนี่ยสี่สิบนาทีกว่านะครับ หนึ่งศูนย์เก้าก็เจ็ดสิบนาทีกว่า มาแล้วนะครับ ไปสิ้นสุดแค่ตะพานหินนะครับขบวนนี้ไม่ไปต่อพิจิตรพิโลกนะครับ ไปสิ้นสุดแค่ตะพานหินเท่านั้น เพราะว่ารถคันนี้จะออกก่อนรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับ อุ้ยรองเท้าหลุด น้าต้อมทางขบวนนะครับ สี่สองสองสี่อ่า สี่สองสองสี่ทางขบวนนะครับอัลสตอม
แสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
กรุงเทพตะพานหินนะครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวครึ่งขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งปลายทางสถานีตะพานหิน
รถหลีกรถท้องที่สี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ มาเรามาดูป้ายกันต่อเลย
มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จะหาที่นั่งบนขบวนรถเพื่อ
บางวันเนี่ยป้ายจะเป็นสีฟ้าขาวซะมากกว่า แต่ส่วนน้อยที่เป็นป้ายสีนี้นะครับ
ขบวนรถที่นั่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่อง
สีม่วงขาว
โปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาสถานีในลำดับต่อไปเป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่สี่สิบแปดปลายทางสถานีนครสวรรค์
อ่า คนลงเยอะนะครับเพราะว่ารถหนึ่งศูนย์เก้าไม่ไหว
มีผู้โดยสารรอการโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
มาแล้วนะครับ
ผู้โดยสารที่ผู้โดยสารรถท้องถิ่นขบวนสี่ศูนย์แปดรอการโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
รถท้องที่สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ กำลังมานะครับรถท้องที่สี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์วันวัน คนลงเยอะครับบางส่วนก็เป็นนักเรียนด้วยนะครับที่ไปเรียนในนครสวรรค์แล้วบ้านอยู่ชุมแสงนะครับนะ พ่อแม่ส่งไปเรียนที่นู่นนะครับ แต่ผมอยู่ที่นี่อยู่ชุมแสง นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกครับเวลาขึ้นรถธรรมดาขบวนเนี้ย จะขึ้นบ่อยมากได้เจอผู้คนเยอะอันนี้ป้ายผิดนะครับจะเอาไปใส่พรุ่งนี้ อ่า เวลาผมขึ้นเนี่ยผมจะขึ้นประมาณคันหนึ่งไม่คันสองเพราะว่ามันจะอยู่หน้าบ้านผมพอดี เกือบเกือบหน้าบ้านแหละอ่า เกือบเกือบหน้าบ้านนะครับอ่า ถ้ารถจอดรางหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับนี่ บ้านผมรถสินค้าบังนะครับก็จะประมาณนี้แหละลงข้ามตรงนี้ไปนะครับแล้วก็นู่นนะ มาต่อ อย่าเผลอติดรถไฟนะครับอันตรายมาก ไม่มีตั๋วนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ ตอนนี้ฤดูหนาวก็เข้าสู่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หนาวมาก หมอกยังลงเลยนะครับ นี่เป็นวันที่สามของหน้าหนาวนะครับโอ้โห มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กำลังมานะครับผม รถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ปกติจะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าหลีนะครับ แต่ในบางวันเนี่ยจะเป็นรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งศูนย์เก้ามากกว่าสองหนึ่งหนึ่งนะครับที่จะหลีกับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปด ถ้าถามว่ามันปกติเนี่ยรถไปเจอกันที่ไหนนะพี่ ต่อตรงนี้เลยนะครับไปเจอกันที่วังกะไม่กระบางมูนาคไม่ก็หอไกลนะครับ หนึ่งในสามสถานีนะครับหนึ่งในสามสถานีขออภัยที่รถจะไปเจอกันถ้าตามเวลา แต่ในเมื่อรถเสียเวลา รถจะมาเจอกันนะครับ ระหว่างนี้เราก็เดินวนไปนะครับ น่าจะไปถึงตะพานหินเกือบสองทุ่มนะครับสองหนึ่งหนึ่ง รถเสียเวลามาเหมือนกัน เสียเวลาก็เพราะว่าไปเจอหนึ่งศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง แปด สองหนึ่งศูนย์ และก็รถสินค้านะครับไม่รู้ขบวนอะไร ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นก็อาจจะเป็นในช่วงของรถไฟรางคู่ด้วยนะครับช่วงลพบุรีปากน้ำโพ <coughs> มันจะมีทางเบี่ยงนะครับช่วง โพนทองช่องแคมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นทางเบี่ยง
ขบวนรถธรรมดาเที่ยวครึ่งขบวนที่ สองหนึ่งหนึ่ง เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกลาง
สองหนึ่งหนึ่งใกล้ออกแล้วนะครับ
บางมูนา หอไกร ดงตะขบ และตะพานหินเป็นสถานีปลายทางค่ะ
สี่เอ้ยขออภัยสองหนึ่งหนึ่งจอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดอีกทีนึงที่วังกลางบางมูนาหอไกลนนทคบ ไปที่สุดที่ตะพานหินนะครับ โอเคมาแล้วนะครับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ อีกแค่ห้าสถานีนะครับ รถไปที่สุดแค่นครสวรรค์เท่านั้น ไม่ไปต่อกรุงเทพนะครับที่สุดแค่นครสวรรค์ มาแล้ว ออกแล้วนะครับรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่ง
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของ
สองหนึ่งหนึ่งออกแล้วนะครับ
ของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
อ่า
ขบวนรถที่เข้าที่ชานชาลาที่
น่าจะไปถึงตะพานหินเกือบสองทุ่มนะครับ
ขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่
มา
สี่ศูนย์แปด ปลายทางสถานีนครสวรรค์
กำลังค่อยๆออกนะครับระหว่างที่รอสัญญาณ
ทีมบริษัทนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นสถานที่ลงขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
นี่แหละครับผู้คนก็อาจจะลงเยอะหน่อยในบางวัน นี่นะครับกรุงเทพตะพานหิน อ่า โอเคมา ดูสองหนึ่งหนึ่งแป๊บนึงนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
นี่นะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
ตะขบ ปากเกร็ด ดงตะโค ปากน้ำโพ และนครสวรรค์เป็น
สี่ศูนย์แปดก็เหมือนกัน ดูที่สองหนึ่งหนึ่งก่อน อ่าสุดยอดครับ รถเสียเวลามาเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงโอเค ไปต่อ ได้เวลารถออกครับ ช้าสองนาที อ่า ได้เวลาออกครับโอเคออกแล้ว <laughs> ออกไปแล้วนะครับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ หนึ่งเดียวในสายเหนือนะครับที่วิ่งจากนครสวรรค์ไปเชียงใหม่แล้วก็กลับจากนครสวรรค์อ่ะรถไปแล้ว ทางนู้นก็เป็นสองหนึ่งหนึ่งนะครับที่เพิ่งออกไป <coughs> อย่างที่บอกนะครับว่า หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยรถล่าช้าทุกวัน นะครับ บางวันเนี่ยเจ็ดสิบนาทีอย่างเช่นวันนี้ <coughs> ก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่พอขอรอ จะทำเวลาเพิ่มหรือเสียเวลา จากกำหนดเวลาเดิมอีกก็ต้องรอนายสถานีประกาศแจ้งให้ทราบนะครับ นายสถานีไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายเสมอไป เป็นผู้หญิงก็ได้ มาขอดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะครับ ด่วนน้ำมันใสนะครับหกสี่สอง นครลำปางบ้านปอกแป๊ก บ้านปอกแป๊กอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปที่บ้าน ตอนนี้หนึ่งศูนย์เก้าน่าจะผ่านเนินมะกอกมาแล้ว รถล่าช้ามาเยอะเจ็ดสิบนาทีกว่านะครับตอนนี้ ผู้คนก็รอกันนะครับ รอขึ้นหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้าจะเป็นรถเร็วที่ว่าหนึ่งเดียวในสายเหนือเหมือนกันเพราะว่า ออกจากกรุงเทพเนี่ยบ่ายโมงสี่สิบห้าและไปถึงเชียงใหม่ตีสี่ห้านะครับก็คือเช้ามืด <coughs> แต่รถล่าช้ามาทุกวันน่ะ เข้าใจใช่ไหมครับว่ารถล่าช้ามาทุกวัน รถจะไปถึงตีห้าเกือบทุกวันเลย บางวันดีนะ เร่งเก็บเวลาเหลือได้แต่ไปถึงตีสี่สามแปดก็มี หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ย อ่ะจอดชุมแสงเสร็จแล้ว หลายคน มักจะสงสัยว่า หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยจอดชุมแสงเสร็จแล้ว รถไปจอดอีกทีหนึ่งที่ไหน ตอบตรงนี้เลยนะครับว่า หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยพอจอดชุมแสงเสร็จแล้วรถไปจอดอีกทีหนึ่งที่บางบุญนาคตะพานหินพิจิตร บางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิราม หนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ ระหว่างนี้เราก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับระหว่างที่ด่วนน้ำมันใสรอตามหลังรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปด เจียงใหม่นครสวรรค์ โอเค ขอไปลงคลิปก่อนนะครับแล้วไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอน รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าสวัสดีครับ